สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะวันนี้ผมก็จะมาเล่น bb Racing นะฮะเล่นประมาณสามรอบนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะเอารถนี่ฮะ รถแก่โบราณนะซึ่งรถคันนี้บอกเลยฮะโคตรจะโค้งแบบง่ายมากเลย แล้วก็จะมาเปลี่ยนตัวละครเลยฮะตัวละครของเราวันนี้ก็เอานะฮะ อืม ตัวระเบิดตัวนี้เลยแล้วกันนะพี่แกนะแขนเหล็กนะปล่อยระเบิดได้ฮะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มกันเลยฮะ มาเหมาะกับแกมากมา ลุยกันต่อก็จะเหมาะกับด่านนี้มากเลยผู้ชมนะด่านทะเลทรายอียิปต์นั่นเอง go start นะจังหวะนี้ปุ้มไปนะฮะ เดี๋ยว drift สักหน่อยฮะจืดนี่ฮะไม่ได้แดกหนูหรอกครับ ตอนนี้ก็โอ้โหโอ้โหแต่ก็ได้อยู่ครับคิดจะมาเบียดผมเหรอฮะ มาเปิดต่อฮะอันตุง ulti นะฮะโอ้โหได้โทโบครับผู้ชมฮะกด ulti ปุ้ง เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเยอะโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบไหมล่ะเกือบไหมล่ะโอ้โหมาเล้งต่อครับผู้ชมนะบอกเลยดีปื๊ดเลยฮะเพิ่มความเร็วสักหน่อย ตึ๊บโอ้โหรู้สึกว่าเกมนี้เอาเรื่องว่ะ วางระเบิดฮะ ติดกลับเลยไหมล่ะ มาทางลัดครับผู้ชมมาทางลัดทางลัดมาได้เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยชนไอ้ห่าเอ้ย ไปตายซะ นี่ครับแต่ก็ยิงมาได้อะครับ มา ไปต่อฮะไปต่อแล้วโอ้ยพึ่งฮะอือโดนพึ่งกอดนะฮะโดนพึ่งต่อยกดโชโบฮะมาข้างคาวปีศาจพุ่งไปเลยฮะ เฮ้ยขอได้ขอได้จึ๊กโอ้โหได้อยู่ได้อยู่แต่อยู่อันดับสองเลยเนี่ยมันไหมล่ะไม่น่าไปโชว์เลยนะผู้ชมนะเมื่อกี้อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป อืมระเบิดเลยไหมล่ะโอ้ยเห็นไหมครับผู้ชมนะอุปสรรค นะฮะ อุปสรรคนะฮะโดนแล้วจังหวะนี้ มากดระเบิดต่อเลยครับผู้ชมมาเพื่อไม่เป็นการรอช้าเลยนะ มาลุย เร็วมังกรเร็วรีบมาเร็วเร็วรีบมาเร็วฮะยิงไปเลยลูกแบบนั้นแหละ อุ้มเลยฮะเละเลยฮะเอออันนี้ก็ตีอยู่อันดับสามสักทีผู้ชมมากดระเบิดต่อจังหวะนี้ เอออะไรครับอืมอยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมแล้วเร็ว ซึ่งเรียบร้อยนะฮะอันดับหนึ่งฮะก็เรียบร้อยนะครับผู้ชมนะ โอ้โหเกือบจะแพ้นะผู้ชมนะแต่ก็ได้อยู่นะ ซึ่งเจอคนวิวสิบเอ็ดด้วย เดี๋ยวก็จะมาเล่นด่านชายหาดนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะ ของของเรานี่ก็นะมีก็ไม่ค่อยเยอะกดโทโบจึ๊กอือไอ้เหี้ยกดไม่ติดฮะ ไป ลุยต่อฮะโอ้โหชนเลยฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งผม นะฮะกดแล้วมันไม่ค่อยติดเว้ยช่วงนี้ มือผมเป็นเหื่อผู้ชมนะเหื่ออะไรโอ้ยอะไรวะเนี่ย ขับรถตกมากเลยผู้ชมนะช่วงนี้ มา ดิฟต่อแล้วดิฟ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 อืม รู้สึกว่าผมจะกดเบรกไม่ค่อยจะถนัดนะ โอ้โหตีอยู่อันดับสี่นะผู้ชมนะจังหวะได้เลยฮะโอ้โหเตาแก๊สฮะจังหวะนี้กดไปนะฮะความเร็วนะฮะรอเราอยู่ฮะจืดเลย อืมเร็วๆขออยู่อันดับสามนะอันดับสามขอแซงนะพี่มาอืมจังหวะนี้อย่างง่ายครับผู้ชมนะติดระเบิดเอาไปซะจังหวะนี้กดแล้ว โอ้ยโอ้โหเด้งนะฮะอันตีของตัวนั้นนะผู้ชมนะ มาโค้งฮะโค้งฮะแหกเข้าโค้งฮะจังหวะนี้โอ้โหด่านอุปสรรคมาแล้วผู้ชมนะ อืมบอกเลยเจอ skill แบบนี้ไปไม่ถูกเลยนะผู้ชมนะ โอ้โหแต่ก็จับทางได้อยู่ อืมแต่โคตรนานนะผู้ชมนะโอ้โคตรจะนาน ตอนนี้ก็ <laughs> ลงมาอยู่อันดับสองนะผู้ชมนะโอ้โหอย่ามีอะไรมาขวางนะฮะอืมอันดับหนึ่งฮะไปนะฮะ เฮ้ยดูเหมือนตัวหนึ่งกำลังจะมาไล่ติดแล้วจังหวะนี้เปิดโชว์โบ มาได้นะครับผู้ชมแล้วโอ้โหสุ่มไข่มาป้องกันกระสุนฮะดีเหลือเกิน มา มาดิยิงยิงมาดิยิงมาดิ ยิงมาดิยิงมาดิบอกไว้ก่อนนะฮะ ไม่กลัวหรอกฮะอืมจังหวะนี้โอ้โหได้มังกรฮะโชคดีเหลือเกินนะฮะได้มังกร อือหือไปเอาไปแดกซะ โอ้ยอืมตอนนี้ โอ้ได้วอตำรวจนะผู้ชมนะได้วอตำรวจจังหวะนี้กดเลยฮะอืมบอกเลยครั้งนี้ปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ตีหนึ่งกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนะ โอ้โหบอกเลยฮะเดี๋ยวก็จะมาเล่นด่านปลาซึ่งอาวุธของเราก็นะฮะประมาณเนี้ยเซตของเราเทอร์โบนะฮะ อันนี้ก็จะไว้อัพเทอร์โบนั่นเองนะฮะแล้วก็นะรถของเรานี่เหมาะมากเลยผู้ชมนะคือรถคันนี้ที่ผมเล่นมันเหมาะกับการจะโค้งนะแล้วก็แรงด้วย ไปแล้วฮะ พุ่งเลยฮะจังหวะนี้ตุ๊ดเรียบร้อยนะฮะ ก่อนมันจะถึงโกนี่เราต้องรีบกดนะครับผู้ชมไอ้ปุ่ม skill ว่างๆมันจะเร่งเทอร์โบให้เรานะฮะ รีบนิดหน่อยนะฮะมา ขอจับไข่ได้ไข่อะไรฮะโอ้โหเตาแก๊สนะสวยไปทีครับผู้ชมมาปื๊ดเลยแล้วกันนะฮะอืมไม่รอช้านะครับผู้ชมนะ อืมมาดิฮะไล่ติดมาดิมาดิอืดอืดโอ้ยโอ้ยต่อยอืมโดนเลยฮะ โดนมังกรเล่นงานจู่โจมทางด้านหลังอย่างนี้ก็ได้เหรอ ไปพี่ลุยต่อโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืมบอกเลยฮะโอ้โหรถมีกันหงายพลิกนิดหน่อยผู้ชมมาโอ้โหแต่ก็ดีได้วอตำรวจผู้ชมนะ โกรธเลยฮะอืมทางใครทางมันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เล่งนะผู้ชมนะทูบนะฮะอืมมา ดูเหมือนฝ่ายศัตรูไล่มาไม่ทันแล้วผู้ชมนะ ซึ่งเราใช้ความเร็วสูงมากนะ มาให้ทันเถอะนะโอ้โหไอ้เหี้ยแสงกระแทกหูนะเสียงกระแทกหูโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง ปวดปวดปวดหัวโอ้ยโอ้ยอืมโอ้โห เละเลยผู้ชมนะเละตุ้มอย่าหนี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  แตกเลยไหมนะฮะดีนะที่เรามีมังกรนะฮะมังกรชีนะครับผู้ชมนะ มาเดี๋ยวกดอันตีแล้วฮะขอให้โดนระเบิดนะที่เหลือดูแลกันด้วยนะ โอเคฮะก็ได้ระเบิดกันไปเป็นที่ร้อยโอ้โหเละเลยฮะสนามปั่นป่วนเลยฮะ จังหวะนี้ กด ulti แล้วจังหวะโดนใครบ้างต้มโอ้โห นะผู้ชมนะ เก็บไปให้หมดเลย ไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะดูเหมือนว่าจะได้อะไรนะได้ค้างคาวปีศาจมาจังหวะนี้มาชุบแล้วฮะ อันดับหนึ่งขอเลยแล้วกันนะ ปุ๊บวางระเบิดนะผู้ชมนะวางระเบิดนะจังหวะนี้ ทุบโอ้โหก็ได้ที่หนึ่งกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนะอืมนะ ซึ่งผมก็นะมาเล่น บี บี Racing นะกลับมาเล่นนะคือสนุกเหมือนกันนะเป็นเกมที่แบบว่านะ ยิงรถมายิงกันนะฮะแข่งรถแล้วก็ยิงกันนะ โอเคครับผู้ชมนะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะวันนี้ ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะบ๊ายบายนะฮะ